สวัสดีเด้อพี่น้อง เอาอาป้านาบ่าว เอฟ ซี ผู้ติดตาม ฮานอยสุขูสุคนหมู่ว่านนี่ฮานอยเก่งเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยเขาหมดเลยพี่น้อง ได้เท่าไรล่ะหกรูดได้แปดรูดพี่น้องเก่งคักว่าฮานอย มื้อนี้เขามาเชียร์กันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อฮานอยเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งเริ่มมาดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยวันที่ยี่สิบแปด สิงหากะ เฉพาะกิจกะ เขารูดทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเลย ทั้งสี่ทั้งเก้าทั้งสี่ทั้งเก้าเลย เก้าหก สี่ห้า สองรูด กาศาสตร์ ได้เจ็ด ได้เจ็ดสาม เขาได้เจ็ดสาม พิเศษในทั้งหกทั้งสามพี่น้องเขาต้องรูดทั้งหกทั้งสามได้เจ็ดสามเจ็ดหก ปกติ ก็ได้ทั้ง สาม ได้สาม ปกติกับเขาสาม ได้สอง ได้สองสามนะพี่น้องได้ ได้เจ็ดได้เจ็ดเมื่อมันได้หลายหนึ่งสองสามสี่ห้า ได้หกพี่น้องได้หกรูด แล้วก็มา วี ไอ พี ก็มาได้หนึ่งก็ได้สิบเจ็ด ได้หกรูดพี่น้องมันมันได้แปดรูดเบอร์ไปเนาะ เอาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่ง ของวันที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อสิเป็นจะได้ก็เขามาเบิ่งมาชมมาเชียร์กันพี่น้อง บ่หลายใหญ่ห่าง จัดไปเลยเวลาบ่รอฐานเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็อยากลุ้น ปู่ก็อยากเขียนอยากให้พี่น้องเห็น ฮานอย เฉพาะกิจก็จับคู่ ศูนย์แปด จำนี่ก็เห็นอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะกับตัวใหญ่เติบอยู่ศูนย์แปด เจ็ดเก้า เอฟซีก็ว่าตัวหน่อยว่าหน่อยนะ จำนี่เห็นคักก็ละ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด วิ่ง เจ็ดแปด เจ็ดแปดวิ่ง เจ็ดแปดวิ่งกลมเจ็ดแปด ล่องเจ็ดเก้าล่องศูนย์แปด คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องแปด กาชาด กาชาด จับคู่ สองสาม สองสาม หกห้า ห้าสอง วิ่ง วิ่งเสียงธรรมศาสตร์มีเลยพี่น้องเด้อมีเสียงเขียดห้อง วิ่ง ห้าสอง ห้าสองวิ่ง ห้าสองวิ่งกลมห้าสอง ล่อง หกหาล่องสองสาม คู่วิ่งเด่นหาล่องสอง พิเศษ จับคู่ หกห้า หกแปด หกแปดหกเก้า หกแปดหกเก้า วิ่ง วิ่ง หกเก้า หกเก้าวิ่ง กลมหกเก้า ล่องหกแปดล่องหกห้า คู่วิ่งเด่น หก ล่องเก้า ปกติ จับคู่ สี่ห้า สี่ห้าเจ็ดห้า เจ็ดห้าเก้าหก วิ่ง เก้าหกวิ่ง เก้าหกวิ่ง กลมเก้าหก ล่อง เจ็ดห้าสี่ห้า คู่วิ่งเด่นหกล่องเก้า วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ แปดเก้า แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปด วิ่ง เจ็ดแปด เจ็ดแปดวิ่ง กลมเจ็ดแปด ล่องศูนย์หนึ่งล่อง แปดเก้า คู่วิ่งเด่นแปดล่องเจ็ด กลุ่มพี่น้องกลุ่ม ว่าขยับเลยกลุ่มยังอยู่ทอเก่าอยู่ ว่าขยับเลยก็สิอยากเศร้าเลยนี่พี่น้องเอ้ย ในไล่กลุ่ม ขนาดบ่ได้เสียเงินก็ยังบ่มีคนเบิ่งอยู่ ปิดกลุ่มซะไปหยังล่ะหือ หกหก เก้า สามสี่ เก้าแปด สอง สองสาม แปด แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปรุ่นโชคกันพี่น้องรวยไล่วันกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยมาแล้วเมื่อแรงสี่โมงแรงก็รวยกันแล้ว เดินดีเดินดีฮานอยพี่น้อง ไปถึงเวียดนามตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดกระจับคูเฉพาะกิจ ศูนย์แปด เจ็ดเก้า เจ็ดแปด วิ่งเจ็ดแปดกลมเจ็ดแปด ร่องศูนย์แปดเจ็ดเก้า คู่วิ่งเด่นเจ็ดร่องแปด กาศาสตร์สองสาม หกห้าห้าสอง วิ่ง ห้าสอง กลมหาสองล่องสองสามหกหกห้า คู่วิ่งเด่นหาล่องสอง พิเศษหกห้า หกแปดหกเก้า วิ่ง หกเก้ากลมหกเก้าล่อง หกห้าหกแปด ปกติ สี่ห้า เจ็ดห้า เก้าหก วิ่งเก้าหกกลมเก้าหกล่องสี่ห้าล่องเจ็ดห้า คู่วิ่งเด่นหก ล่องเก้า วี ไอ พี แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดวิ่งเจ็ดแปดกลมเจ็ดแปดล่องแปดเก้าล่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่ง เด่นแปดล่องเจ็ด แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคลาภ ไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อมีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน เงินน่องท่องไหลพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกัน อย่าเจ็บอย่าจนกันพี่น้อง พอกันไม่สุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี